หนอนสภาพเป็นแบบนี้ ข้าวเสียหายหนักขนาดนี้ ผลผลิตลดลงไปกว่าครึ่ง เกิดอะไรขึ้นอยากรู้ติดตามได้ในคลิปนี้ หนอนกอข้าวและหนอนม้วนใบข้าวนั่นเองครับ เรามาทำความรู้จักหนอนทั้งสองชนิดนี้กันก่อนนะครับ หนอนกอข้าวเข้าทำลายช่วงข้าวอายุ 30-60 วัน ซึ่งการทำลายในระยะข้าวแตกกอนี้ทำให้เกิดอาการยอดเหี่ยว ถ้าหนอนเข้าทำลายในระยะข้าวตั้งท้อง จะทำให้เมล็ดข้าวลีบทั้งรวง เรียกอาการนี้ว่าข้าวหัวงอก หนอนม้วนใบข้าวเข้าทำลายช่วงข้าวอายุ 40 วัน จนถึงเก็บเกี่ยว หนอนจะแทะผิวใบข้าวส่วนที่เป็นสีเขียวทำให้เห็นเป็นแถบยาวสีขาว ในระยะข้าวออกรวง หนอนจะทำลายใบธงทำให้ข้าวมีเมล็ดลีบ ผลผลิตลดลง หนอนจะระบาดมาก หากทำแบบนี้ หว่านเมล็ดพันธุ์หนาแน่นทำให้ใบข้าวหนาเกินไป เป็นที่อยู่อาศัยของหนอน ใส่ปุ๋ยยูเรียมากเกินไปทำให้ต้นอวบอ่อนแอต่อหนอนทำให้หนอนระบาดได้ง่าย สภาพอากาศร้อนทำให้วงจรชีวิตของหนอนเร็วขึ้น ระบาดได้ง่ายขึ้น ใช้สารที่ห้ามใช้ในนาข้าว ตามที่กรมวิชาการเกษตรได้แนะนำไว้ แต่ตอนนี้หนอนมีสภาพตายแห้ง ตายสนิท เรามาย้อนดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนอนเหล่านี้ หนอนหยุดการกิน ตัวเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล และตายแน่นิ่ง เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าต้นตอทำหนอนตายก็คือชุดกล่องม่วงนั่นเองครับ เหตุผลที่ชาวนาต้องใช้ชุดกล่องม่วงก็คือ จากผลการทดลองในแปลงสาธิต และแปลงที่ชาวนานำไปใช้จริง พบว่าชุดกล่องม่วงสามารถควบคุมและกำจัดหนอนกอข้าวและหนอนม้วนใบข้าวได้มากกว่า 90% เมื่อเทียบกับแปลงที่ไม่มีการใช้สารใดๆ ทำให้ผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้น 20-30% เลยนะครับ ชุดกล่องม่วง 1 ชุดสามารถพ่นได้มากถึง 8 ไร่ โดยพ่น 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 พ่นที่ข้าวอายุ 25-30 วัน หรือหลังหว่านปุ๋ยรอบแรก 2-3 วัน ครั้งที่ 2 พ่นที่ข้าวอายุ 55-60 วัน หรือในระยะข้าวตั้งท้องนั่นเองครับ การพ่นสามารถใช้ได้ทั้งโดรนพ่นยา เครื่องพ่นสะพายหลัง ที่สำคัญการใช้สารกำจัดแมลงศัตรูพืชให้มีประสิทธิภาพควรทำตาม 3 ข้อนี้ ยาดีจนต้องบอกต่อ ชุดกล่องม่วง หนอนร่วงทั่วไทย ต้องใช้กันนะครับ หากมีปัญหาในการปลูกพืช สามารถปรึกษาได้ที่เพจ ไอซีพีลัดดา หรือ Line แอด ไอซีพีลัดดา ยาดีๆแบบนี้มีอีกแน่นอน และจะมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ